สวัสดีครับ ผมแชมป์ Home Seeker นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับผมนะครับ ที่โครงการ แอสปาย อโศก-รัชดานะครับ เป็นโครงการในเครือของ AP นะครับ และความน่าสนใจของสถาปัตยกรรมต่างๆ ก็ด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมที่เห็นด้านหลังผมนี่แหละครับ มันน่าสนใจยังไงนั้น เราไปชมข้างในกันดีกว่าครับ สำหรับโครงการ แอสปาย อโศก-รัชดาอันนี้นะครับ ในเครือของ AP เนี่ยก็ได้ออกแบบตัวนี้นะครับ เป็น New Aspire ใหม่ๆ ที่ทุกคนเนี่ยจะมองเห็นอะไรที่แตกต่างแน่ๆนะครับ อาคารโดยรวมนะครับ มีทั้งหมด 6 อาคารด้วยกันนะครับ อาคารละ 8 ชั้นนะครับ มีทั้งหมด 1,025 ยูนิต และในแต่ละอาคารเนี่ยก็มีการวางผัง master plan ลายล้อมคอร์ดตรงกลางที่เป็นสวนส่วนกลางเป็น main facility เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก และจะเป็นยังไงนั้นเราเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโซนของล็อบบี้กันแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันล็อบบี้ตัวนี้ก็ใช้เป็นสำนักงานขายก่อน แต่ในอนาคตเนี่ยก็จะถูกปรับเปลี่ยนมาเป็น co-working space อีกหนึ่งโซน เป็นหนึ่งใน Lux Facility ที่จะให้ลูกบ้านเนี่ยเข้ามาได้ใช้อยู่อาศัยนะครับ และตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าอารมณ์ความรู้สึกที่ผมเข้ามานะฮะ ลองดูกันที่ facade ทางด้านนอกนี้นะครับ เขาจะมีการเล่น void space ที่เป็นการดึงแสงนะครับจากข้างนอกเข้ามาสู่ข้างในนะครับ มันเป็น double space ที่มันเหมือนกับแบบ มันป้องกันแสงได้ด้วยนะฮะ แล้วก็มันช่วยพราง แล้วมันก็รู้สึกโปร่ง และยิ่งถ้าเราผมมาได้มานั่งในพื้นที่ส่วนนี้เนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีความรู้สึกเป็นรีสอร์ทนะฮะ ด้วยการออกแบบของ floor to ceiling ที่สูงนะฮะ ดีดกับ double space ตรงนี้รวมถึง material ต่างๆ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่จัดเข้าด้วยกันยังมีความเอกลักษณ์กลิ่นอาย ความคลาสสิก ความโมเดิร์น ความ luxury ผสมผสานกันแบบ คือผมว่ามันลงตัว ทางโครงการ AP เนี่ยเขาก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของรูปแบบ New Normal อย่างในตัวนี้นะครับ Plasma Cluster นะครับ ซึ่ง AP เนี่ยเขาก็จะตั้งตัวนี้ในทุกๆ จุดของ Facility ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะช่วยกรองปัญหาในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ยังมีการป้องกันในเรื่องของเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในห้องด้วยนะครับ จุดที่ผมอยู่นี่นะครับ มันก็คือ corridor ที่จะส่งไปถึง Main Facility ของโครงการที่นี่นะครับ ตัว corridor ตรงนี้มันมีความพิเศษด้วยนะฮะ เพราะว่าสถาปัตยกรรมที่ออกแบบเนี่ย ผมว่ามันน่าสนใจมาก มีการเจาะช่องวอยนะฮะทำให้แสงเนี่ยและก็ลมเนี่ยสามารถ flow เข้ามาใน Main Facility ตรงนี้ได้ และตรงเนี้ยผมว่าเนี่ยคือจุดขายของโครงการ มันทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นโดยรอบแล้วมันดูไม่อึดอัด และนี่เลยครับ Lux Sanctuary Bubble Pool โดยแยกฟังก์ชันอย่างเหมาะสมด้วยนะฮะ มีทั้ง Passive ทั้ง Active เราอยากจะพาเพื่อนๆมาจะไปนั่งแช่จากุซี่ก็ได้ หรือว่าจะนอนนั่งอ่านหนังสือชิลๆตรงนี้ก็ได้ และด้วยการออกแบบ ที่ยังคงล้อความเป็นสถาปัตยกรรมในเรื่องของโซนความคลาสสิกดึงเข้ามา แล้วก็มีด้วย green partition ที่เป็นระแนงลายล้อมอยู่แบบนี้ มันให้ความรู้สึกถึงแบบกึ่ง private สำหรับในส่วนนี้นะครับ Lux Co-Creation นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่นะครับอีกหนึ่ง Facility ที่จะให้ลูกบ้านเนี่ยเข้ามาได้ใช้นะครับ Co-working Space นะครับ และความพิเศษของโซนนี้เนี่ยที่วางผังออกแบบห้องเป็นตัว L และช่องแสงที่มากขนาดนี้ แน่นอนครับ หากใครได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนี่ยมุมมองคุณจะไม่น่าเบื่อ มันจะได้มองเห็นอะไรใหม่ๆ ได้เห็นธรรมชาติ วันนี้นั่งมองสวน วันนี้นั่งมองสระว่ายน้ำ นอกเหนือจากนี้นะครับ การจัดสรรปันส่วนที่เป็นห้องตัว L ลักษณะนี้ ก็จะทำให้ง่ายต่อการใช้งาน และก็ด้วยบรรยากาศการตกแต่งนะครับที่ดึงมาจากล็อบบี้นะครับ ในโซนนี้นะฮะ มันมีความรู้สึกเหมือนเรามาอยู่ในคาเฟ่เลย และนอกเหนือไปจากโซน swimming ที่เราผ่านโซน passive ไปแล้วนะครับ ก็ยังมี pool swimming โซน active ด้วยนะครับ ที่เป็น lap pool ความยาวเกือบ 50 เมตร ติดกับ kids pool ซึ่งผู้ปกครองสามารถมาว่ายน้ำแล้วก็ดูลูกอย่างใกล้ชิดได้ด้วยสำหรับคนที่รักการออกกำลังกายเนี่ย ผมว่า work นะ เพราะเขาตอบโจทย์มาก มีทั้งห้องยิม ห้องโยคะ แล้วก็ห้อง boxing ด้วย อย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับ ห้องยิมเนี่ยมีเครื่องเล่นถึง 14 ชนิด แล้วก็ระยะห่างของ space ในการวางเนี่ยทำให้มันไม่แน่นจนเกินไป แล้วก็เครื่องเล่นที่หลากหลาย ก็ผมว่ามันเหมาะสำหรับสาย Fit and Firm แน่นอนนะฮะ แล้วก็สำหรับห้องโยคะสามารถมาเล่นเป็นกลุ่ม หรือจะเล่นเดี่ยวก็ได้ หรือจะมีห้อง boxing ที่มีเครื่อง TRX เพื่อไว้สำหรับออกกำลังกาย stretch ให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้ผ่อนคลาย ได้มีการสร้างกล้ามเนื้อใหม่ ๆ ด้วย ตอนนี้ผมกำลังอยู่บน rooftop นะครับที่เป็นสวนนะครับอยู่บน clubhouse นะฮะตัวเนี้ยเขาก็จะดีไซน์ออกแบบเป็น balcony เป็นล็อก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 นะฮะการวาง visual ของ Axis ตัวเนี้ยนะฮะเชื่อมต่อระหว่าง Glass House นะฮะ วิ่งตรงไปสู่ตัวที่เป็น fountain น้ำพุตัวนี้นะฮะแล้วก็ส่งตรงไปที่บริเวณที่ด้านล่างนะฮะซึ่งเขาจะมีการดีไซน์เนี่ยเหมือนกับเป็น courtyard ที่มันเป็นเหมือนกับ sunken space มีการ drop เล่นระดับนะฮะทำหน้าที่เหมือน amphitheater ที่ให้เราเนี่ยได้นั่งและก็ร่วมกิจกรรมกัน และนอกเหนือจากพื้นที่ส่วนกลางที่มีขนาดใหญ่แล้วนะครับ ทางโครงการ AP เนี่ยก็ได้เพิ่มสวนหย่อมเล็กๆ ด้านหน้าอาคารพักอาศัยอย่างที่เห็นข้างหลังของผมนี้ด้วยนะครับเอาละครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคงอยากจะเห็นว่าห้องตัวอย่างนั้น มีรูปร่างหน้าตาน่าสนใจขนาดไหนไปครับเราไปชมกันดีกว่าครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ล็อบบี้นะครับที่ดูมีลักษณะความเป็น private แล้วก็มี double space ใช้เป็นโถงอาคารต้อนรับก่อนที่จะเข้าไปในห้องนะครับเราไปดูกันที่ห้องตัวอย่างกันเลยนะครับ เอาละครับเราก็มาถึงห้อง one bedroom type 35 ตารางเมตรกันแล้วนะครับ การจัดวางฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันดูเป็นสัดเป็นส่วนมากๆและยิ่งห้อง living room ขนาดไซส์ใหญ่ขนาดนี้ในคอนโด 35 ตารางเมตรเนี่ยสำหรับผมนะ ทำงาน work from home ก็ได้การจัดวางฟังก์ชันเนี่ยมันมี space เพียงพอเลยคือไม่ต้องจัดวางฟังก์ชันเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ก็ได้นะฮะจะจัดวางฟังก์ชันเฟอร์นิเจอร์เป็นไซส์ daybed หรือเป็นไซส์โซฟาตัวใหญ่เพราะ living มันกว้างมากพอที่จะรองรับที่นั่งได้แบบ 4 5 6 คนได้เลยชวนเพื่อนๆมานั่งกันในนี้ได้อีกทั้งนี่เลยครับ ชุดครัวนะฮะในห้องครัวที่เป็นโซนครัวปิดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้นะฮะปกติเนี่ยครัวเนี่ยในห้องคอนโดส่วนใหญ่เนี่ยจะมีน้อยมากที่เป็นครัวปิดซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งมันตอบโจทย์มากเราจะทำอาหารหนักหรืออะไรก็ได้เขาแถมตัวชุดครัวตัวนี้มาให้ด้วยนะฮะอีกทั้งนี่เลยครับด้านหลังที่เห็นอยู่นี่ระเบียงนี่มันกว้างมากเราสามารถที่จะจัดสวนเล็กๆได้ เราอาจจะวางเครื่องซักผ้ายังได้เลยแล้วแถมด้วยวิวเนี่ยอย่างที่บอกครับที่นี่คำนึงถึงเรื่องส่วนกลางล้วนๆเลยเรามองไปเนี่ยก็จะเห็นสวนสวยอยู่ตลอดเวลา นี่เลยครับ เอาละครับสำหรับในสัดส่วนของห้องนอนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นถึงสเปซนะครับก็สามารถที่จะใส่เตียงไซส์6ฟุตได้เลยทีเดียวนะครับอย่างตอนนี้นะครับตัวนี้ก็คือเป็นชุดของ IKEA นะครับสามารถที่จะวางแล้วก็มีฟังก์ชันในการเก็บนะครับสามารถเลื่อนเก็บได้เพื่อนๆสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามานะครับแล้วก็จัดวางยังไงก็ได้อย่างเหมาะสมนะครับมีพื้นที่มากพอที่จะสามารถวางตู้เสื้อผ้านะครับวางโต๊ะแต่งหน้ารวมไปถึงช่องแสงที่เขาให้มาเนี่ยทำให้ space ของห้องนอนเนี่ยดูไม่ทึบดูโปร่งโล่งสบาย ผมว่า space แบบนี้เนี่ยเราสามารถใช้ชีวิตอยู่แล้วก็นอนหลับได้สบายๆเลยครับ และสำหรับห้องน้ำนะครับ ทางโครงการก็มีการออกแบบเล่นระดับ แตกต่างกันระหว่างโซนแห้งกับโซนเปียกนะครับ สามารถที่จะกั้นกระจกอาบน้ำได้ ซึ่งมันก็ง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยครับ และนี่ก็คือห้อง one bedroom type 35 ตารางเมตรนะครับ ในราคาเริ่มต้นเพียง 3.16 ล้านบาทเท่านั้น เฉลี่ยออกมาก็แค่ 90,000 บาทต่อตารางเมตรนะครับ ซึ่งมันคุ้มค่ากับทำเลย่านนี้มากๆ และหากเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจไซส์ที่แตกต่างเนี่ย ในโครงการก็มีหลากหลาย type ให้เลือกด้วยนะครับ นอกเหนือไปจากนี้ครับ ห้องเปล่านะครับก็จะแถมในชุดครัว แถมเครื่องปรับอากาศ และก็ยังแถมห้องน้ำที่ตกแต่งพร้อมใช้งานด้วย และหากเพื่อนๆนะครับคนไหนนะฮะสนใจห้องที่ตกแต่งมีเฟอร์นิเจอร์เพียบพร้อมใช้งานแบบนี้ ก็สามารถติดต่อที่โครงการได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับโครงการ แอสปาย อโศก-รัชดาแห่งนี้นะครับ ด้วยส่วนกลางที่ให้มาเรียกว่าคุ้มค่ามากๆ และก็คิดเพียงแค่ 57 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้น แถมยังมีพื้นที่จอดรถให้ถึง 40% และด้วยระบบ Security และ CCTV ที่ดูแลอย่าง 24 ชั่วโมง เรียกได้ว่าปลอดภัยหายห่วงกันเลยครับ และเร็วๆนี้นะครับ อาคารพาณิชย์ด้านหน้าของโครงการนะครับ ก็จะมี 7-Eleven Premium มาเปิดด้วยนะครับ ตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่ในซอยสุทธิพรนะครับ หรือว่ารัชดาซอย 3 แยก 18 นะครับ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่มีอพาร์ตเมนต์อยู่เยอะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอาหารการกิน เพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์ในร้านค้าต่างๆ มากมายด้วยนะครับ การเดินทางเชื่อมต่อของถนนสำคัญทั้งสองสาย ทั้งถนนรัชดาภิเษกและถนนวิภาวดีรังสิต ที่สำคัญนะครับ ก็อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินทั้งสถานีพระราม 9 และศูนย์วัฒนธรรมมากๆ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อไปสายอื่นๆได้อีก 3 สายด้วยกัน นั่นก็คือสายสีส้มที่สถานีศูนย์วัฒนธรรม แอร์พอร์ตลิงก์ที่สถานีมักกะสัน และ BTS สายสีเขียวที่สถานีอโศก และพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ตั้งอยู่ใน New CBD หรืออโศกรัชดาพระราม 9 ซึ่งเป็นใจกลางเมืองสุดๆนะครับ ตั้งอยู่ในโซนที่เรียกว่าสำนักงานมากมายนะครับ มีพนักงานออฟฟิศรายล้อมขนาดนี้ จะซื้อเพื่ออยู่อาศัยแล้วก็ไปทำงานตอนเช้า ไม่ต้องอยู่ไกล หรือว่าสำหรับมหาวิทยาลัยสำหรับนักศึกษา ผู้ปกครองก็สามารถซื้อให้กับลูกไปเรียนอยู่ใกล้ๆนะครับ ด้วยศักยภาพทำเลที่ตั้งโครงการแบบนี้ ยกสไตล์ยุโรปมาไว้อยู่ในกลางกรุงเทพแบบนี้ มีสถาปัตยกรรมต่างๆ ที่มีอัตลักษณ์ และด้วย facility ที่ให้มาอย่างมากมายขนาดนี้นะครับ ผมเรียกว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับการลงทุนมากๆ และหากเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะเข้ามาชมโครงการ ก็เข้ามาที่ sales gallery ของโครงการ Aspire อโศก-รัชดาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แชมป์ Home Seeker ลาไปก่อนครับ และพบกันใหม่ครั้งถัดไปครับ